สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แอปกับเปรี้ยวนะครับ จะมารีวิวในเรื่องของชุดแต่ง มาสด้าสองรุ่นเริ่มต้น แต่มาเป็นรุ่นอะไรน้องน้องเปรี้ยว
มาด้าสองค่ะ รุ่นเริ่มต้น
มาเป็นรุ่นท็อป
รุ่นท็อป
ใช่ได้อะไรบ้างน้องเปรี้ยว
มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็ล้อแม็ก
แล้วก็มีอะไรอีกนี่เลย
กระจังหน้า
แต่งแบบสุดๆไปเลยนะครับ
ใช่ ใครออกรถกับเปรี้ยวนี่เลยค่ะ กระจังหน้าตัวท็อปเลยค่ะ แล้วก็ชุดแต่ง Extreme สวย ๆ ไปเลยค่ะ
เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ให้น้องเปรี้ยวพามาดูว่าด้านข้างมีอะไรกันบ้าง นี่เลย ล้อแม็กใช่ไหมน้องเปรี้ยว
ใช่
แล้วก็ชุดแต่งอะไรด้านข้าง ให้น้องเปรี้ยวพาไปดูเลย
นี่ค่ะ
สวยไหมน้องเปรี้ยว
สวย
อันนี้ก็คือรุ่นแบบเริ่มต้นเลย แต่ว่าแต่งมาเหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยบอกน้องเปรี้ยวได้เลย ทักสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้าง
และด้านหลังชุดแต่งแบบข้อคู่เลยนะคะพี่แอฟสวยไหม
สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เลยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ ลูกค้าที่สนใจนะครับ บอกเลยว่าชุดแต่งรวมเนี่ย ประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้นเอง ใครอยากแต่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาสอบถามเราได้ที่เพจ
มาด้าเกษตรนวมินทร์ค่ะ ขายรถยนต์ออนไลน์
ครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ